ครับสวัสดีพี่น้อง FC นะครับมาพบมาพ้อกัน ช่วงบ่ายเนาะครับเนาะ เอาแนวทางนะครับ ครับของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับ มาแล้วเนาะครับเนาะ เลขวิ่งเลขเด่นนะครับพี่น้อง FC มื้อนี้นะครับอาจารย์เวียงจันทน์บอกว่า ตัวใดมาแห้งๆนะครับจะไม่ออกนะครับเนาะเพิ่นบอกวางสั่นนะครับ ตัวใด มาชนเลขดังนะครับเพิ่นบอกว่าไม่ออกนะครับเนาะ ครับพี่น้อง FC ครับที่เขาเบิ่งเขาชมนะครับ ทางเพจต่างๆเนาะครับเนาะพี่น้องเขาก็พิจารณาเอากับแนวทางนะครับอาจารย์เวียงจันทน์เพิ่นจะมาวิเคราะห์ เฉพาะเลขสูตรของเพิ่นนะครับเนาะ ครับ เลขสูตรของเพิ่นเท่านั้นนะครับสายด่วนวงในนะครับ ครับมาช่วงประมาณ 1 ทุ่มครึ่งนะครับหรือว่า 2 ทุ่มนะครับจะซ่านะครับแอดก็เลยบ่ได้ลงให้พี่ให้น้องเฮานะครับ ครับมารอชมตาเลขสูตรของเพิ่นนะครับเนาะ ครับเลขสูตรนี้เลขดังนะครับพี่น้อง ครับนี้เลขดังนะครับของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับเนาะ ครับขณะนี้เพิ่นว่า ดังที่สุดนะครับก็คือ เลขนะครับ แนวทางลาวพัฒนา แต่ละอาจารย์แต่ละสำนักนะครับ ต่างคนก็ว่า เก่งๆเนาะครับเนาะเอา อาจารย์เวียงจันทน์นะครับเพิ่นมารอบนี้นะครับเพิ่นจะมาให้พี่น้องเฮา เป็น เลขสูตรแล้วก็สุดสรุปแล้วก็ สุดงบหน่อยเนาะครับเนาะ ครับเลขสูตรของอาจารย์นะครับ ครับเพิ่นให้มา8คู่นะครับพี่น้องซี่ เลขวิ่ง2ตัวนะครับพี่น้อง ครับบนอย่างเดียวนะครับ เอาให้เข้าใจตามนั้นนะครับพี่น้องซี่ มาชมแนวทางนะครับ วันศุกร์ที่19นะครับพี่น้อง ครับวันศุกร์ที่19นะครับ ครับสูตรตำลาวนะครับ ครับเลข8คู่นะครับพี่น้อง FC ครับเพิ่นจะให้พี่น้องเฮากะ เป็นชุดประกอบพร้อมเนาะครับเนาะ ตัวประกบ3กับ4นะครับพี่น้อง ครับเด่นที่3กับ4นะครับ ครับ3กับ4นะครับจับคู่กับ5 6 7 8นะครับพี่น้อง5 6 7 8นะครับ เอามีตัวอย่างแดงนะครับเนาะ ครับก็เริ่มต้นที่เลข5นะครับ53นะครับ63 73นะครับ83นะครับ ครับพี่น้องคอมเมนต์มานะครับว่าเลขอาจารย์เวียงจันทน์ไปชนเลขดังตัวใดนะครับเนาะ ครับคอมเมนต์มาเดี๋ยวจะมีสุด ฟันธงโค้งสุดท้ายนะครับ ครับแต่พี่น้องเขาคอมเมนต์มาหลายเนาะครับเนาะอาจารย์เพิ่นจะ ฟันธงโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับเนาะนี่คือเป็นเลขสูตรนะครับ ครับหลักหานะครับหาประกบกับ4นะครับ54นะครับ64นะครับพี่น้อง74นะครับ84นะครับพี่น้อง FC ครับเด่นที่3กับ4นะครับ ครับเลขวิ่งรอบนี้2ตัวนะครับพี่น้อง FC ครับชุดฟันธงโค้งสุดท้ายเม็ดเดียวนะครับเลขวิ่งเนาะครับเนาะ พี่น้อง FC แคปหน้าจอนะครับ สูตรตำลาว อ.เวียงจันทน์นะครับเนาะ ครับ ภายในแปดคู่นะครับ ครับ จะต้องโผล่มาให้เห็นนะครับ อาจารย์เวียงจันทน์เพิ่นบอกว่าจังซั่นนะครับ ครับ นี่คือแนวทางสูตรตำลาวของมื้อวันที่ 19 นะครับ พี่น้อง FC ก็คือมื้อนี้วันศุกร์นะครับเนาะ ศุกร์ที่ 19 นะครับ เอาให้เฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คนนะครับ กับแนวทาง ก็บ่ถือว่าหลายหางนะครับ พี่น้องอยากเอาไปพิจารณาชุดเต็มของอาจารย์ก็คือแปดคู่นะครับเนาะ ครับ วันศุกร์ที่ 19 นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ พี่น้อง FC ครับ ชุดฟันธงนะครับ ถ้าเพิ่นมาเนาะครับเนาะ ถ้าเพิ่นมาเด้พี่น้อง FC ครับ เจอกันนะครับ เม็ดเดียวนะครับ เลขวิ่งตัวเดียวนะครับ พิมพ์รอไว้เลยพี่น้อง FC ครับ ผู้ใดอยากได้แนวทางเด็ดๆ ของอาจารย์เวียงจันทน์เนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นบอกว่านะครับ เด็ดนะครับ โค้งสุดท้ายเนาะครับเนาะ เอารอติดตามกันไปอีกนะครับ พี่น้อง FC ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ